มาเล่นเกมอาร์
และผมนะครับอาร์โมนิก
โอวี นะครับ
Channel ครับ วันนี้เราก็เล่นในอยู่ในเกมเอ่อ อาร์ โอ วี ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เรากำลังดวลกับ คิมเวอร์แล้วก็
หนึ่งคุง Channel
โอ้ชื่อโคตรตลกอ่ะ งั้นเริ่มเกมเลยนะ
เหมือนกับนี่น้องของสกายเลซี่เลยวะ
โอ้ตอนนี้มีบัตเตอร์ไฟด้วยว่ะ
ไป
โอ้โห
นาคอสเล่นไม่เป็นจะเข้าเรื่องหมดทำ
เข้ามาสิเข้ามา
เออ
นาคอสจะเล่นเป็นไหมหนอ
นาคอสจะเล่นเป็นไหม
ไม่เป็น
เออซานิดไม่ต้องห่วงมาเล่นเป็นอยู่แล้ว
สานิดนี่ไม่เป็นอีกแล้วเช่นเคย
เออแต่ผมกลัวแค่ตอนนึงนะแม่งแปลงร่างตีไม่เข้าครับพี่น้อง
นี่สิจะด้วยบัตเตอร์ไฟตีเข้าครับ
งั้นพอมันตีไม่เข้าเราล่อมันเข้าฐานเราตับตับตับพอพออันตี
ใครโง่เข้าฐานนะ
พอตีเอ้ยเราเข้าฐานปุ๊บพอมันเอ่ออะไรนะ ค้างอยู่เนาะ พอมันหมดติ้วเราก็ไปไหลร้อยตูนนะครับ
แล้วมึงจะไปพูดให้มันฟังทำไมวะ
เออว่ะเฮ้ย
เออ กูก็ไม่รู้ กูก็รู้ดิ ก็ไม่เข้าป้อมดิใครจะไม่เข้าป้อมเดี๋ยวตาย
ทำไมมันโง่ขนาดนี้วะ
ของมึงเร็วจังวะ
ทำไมพวกมันโง่ขนาดนี้วะ
อ้าว โง่โง่นักใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู
มึงเจอมึงอย่าพูด
รับรองหลับหลับในชั่วนิรันดร์รู้ไหมใครหลับในชั่วนิรันดร์
ซานิดเอาจริงๆเถอะซานิด
มึงฉี่ไอ้สัตว์
กูเนี่ยหลับในชั่วนิรันดร์
เอางี้ละซานิด
สานี่
เอาท่านี้ก่อนนะครับอันดับแรก
ตอนแรกก็เอาของโหดๆเข้ามาก่อน
เข้ามาเข้ามอนเบเบ้
ก็รอ
เขาม้วนแต่ละละ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วนะคอนเร็ว
โอ้ยสัตว์กูแหลกอยู่
เอ้ยใครอย่าป้นเกือบข้าน้อยนะ
มาไปเลย
เกือบค่ะน้อยมาทำไมครับพี่น้อง
ปัดศอก
ตีกูตีแรงกว่าโว้ยคราวนี้
เอ้ ยอย่าเข้ามาอย่าใกล้
เข้ามาสิเข้ามา
อย่าร้องสิสัตว์มันดังนะเฮ้ย
สัตว์ทำไมไม่ตีเลย
ตะวัดตึ๊บเออตะวัดตะวัด
โอ้ยอย่าดักวะดักวะ
ตอนนี้เขาตะวัดโอ้โหเยอะเข้ามาเยอะ
ทำอะไรฟาร์มเนี่ย
โอ้ยโคตรโง่อะ
อย่ามาแย่ง
โง่ฮาเลยไอ้สัตว์
เข้ามา
อย่ามาแย่ง
ว้าวว้าวเข้ามาใกล้ๆฐานสิ
ตบ ตบคลิปตบคลิป
ตบคลิปตบคลิป
ตบคลิป
โอ้โอ้โอ้
ถอยถอยถอยวัดอยู่ดีคลิปผม เอ๊ะ
เออ
ข้านำกองทัพมาแล้ว
สวัสดีสวัสดีนาคอสสวัสดีนาคอสเป็นไรเหรอเป็นไรเหรอ
ตัดคอตัดคอโอ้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 ไม่
โอ้โหรู้สึกว่าแรง
เพื่อนเป็นไรเหรอเพื่อนเพื่อนเป็นไร
สตันแดกค่ะ
ไม่เข้าไปฐานหรอก
เหรอเพื่อนเป็นไรนาคอสมึงเป็นไรเป็นไรนาคอส
นาคอตายแน่เลย
เออ
นาคอสมึงเป็นไรนาคอสนาคอสมึงอยากตายเหรอนาคอส
เออ
โอ้โหชีวิต
โอ้ ไอสัตว์
ชีวิตโดนหลุม
ไอสัตว์แก้วเวอ
ชีวิตโดนตืบ โดนตืบเลย
ไอแก้วเวอมันฆ่ากู
ตุ้ม
อะไร
อย่า
ตัดคอตัดคอโอ้โหโอ้โห
ตัดคอใครบอกทำ
มาสี่มาสี่มาสี่โอ้
มา
เอามาดิ
โห
สิมึงอย่ามาค่ะเอามาดิ
มาดิเว้ยโดนป้อมเลน
งงเดงงเด
เออ
สกิลอัดไปดิอังงอังงงเดงงเด
อ่ะโอ้โหมาถึงป้อมเลยครับจังหวะนี้
โอ้โห
เออไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกคนเลือดเยอะคนเลือดเยอะสายแทง
มึงนี่แย่งพูดกูไปจนหมดเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไว้
อัดอัดอัด
ไว้เออมึงอัดป้อมมึงอัดป้อม
จะนิดนึงแล้วก็รีบถอย
เดี๋ยวมึงเจออาวุธกูเต็มปุ๊บมึงหนาวหมาแน่นอนเลยมันไปตีมังกรปะวะ
กูหนาวจริงๆเด้อยังไม่หนาวเลย
กูกูหนาวชิบหายเลยนอน
เฮ้ยมันไปตีมังกรปะวะ
ไม่เห็นหนาวเลย
ไม่ได้ตี
กูไม่ได้ตี กูไม่ได้ตี กูฆ่าเค
เพชรเอามาก่อนเอามาก่อน
เอฟซีอยู่
แม่งพูดดีๆก็ได้
โอ้ย
เอาไงเอาไงมังกรเลยไหม
เอามังกรเอามังกรเอามังกรเลย
เดี๋ยวกูรอไปแจม
นี่เจ็บเสียใจด้วยเจ็บไม่ได้หรอก
โห งั้น
กูไปแจมนะเตียว
ไปเลยเอาไปเลย
ใครให้
โอ้เวลาโบซี่
โดนหลอก
ใคร
เวลา
แล้ว
ให้ใครให้
เวลาโบซี่เจอเวลาโบซี่โอ้เวลาโบซี่ตื้อกูตาย
ใครให้
กูขอลาดมังกรเอาหายลาดที่กูเว้ย
มาใครให้ใครให้
โอ้ยรอเวลาโมซี่มันหมดมันตายแล้วโอ้โห เวลาโมซี่ตายแล้ว
โอ้นาคอสมานาคอสมา
ใส่บักไหนนา
เย้
เอาเอามาก่อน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 
คอสมึง เดี๋ยวกูฆ่ามึง นาคอสสวัสดี
เอามาก่อน
ไปฟาร์มโคตร
นาคอส
เอามาก่อน
ไก่
ไปไหนนาคอส ไปไหนนาคอสไปไหน
ไอ้พวก
ไอ้
สวัสดีซานิดซานิดซา
ตืบ
ซานิดซา
กูยัง
ตุ้งกูไปแล้ว
นิดไปไหนซานิด
กูยังฆ่าไม่ได้สักคนเลย
โอ้เล่นโคตรกากอ่ะ
ใช่กูยังฆ่าไม่ได้สักคน
มึงไงกาก อีกซานิดเอ้ย เอามัน เผาขนมันเผาขนมัน
โอ้โหขาเคนบุกถึงป้อม ขาเคนบุกถึงป้อม
ไม่ต้องห่วง
สายเข้าป้อมอีกแล้ว
เลือดเยอะเลือดเยอะเลือดเยอะไม่เอาหิวหรอก
กูสายเข้าป้อมอีกแล้วเว้ย
เลือดเยอะ
อ๋อแล้วแต่เลือกเขาว่าเลือดเยอะฮะ
เฮ้ย ไม่ได้ไปแย่งคิวเขา
มึงอย่าเพิ่งลุยเดี่ยวดิกลับมาป้อมก่อน
ไว้หวัดดีหวัดดีหวัดดี
บัดดีจ้า
โอ้นาคอสนาคอสอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
หวัดดีนาคอส อ่ะกูยืนเลยอ่าหนีก่อน
วู้หวัดดี
เอา
เออ
แล้วเอามาก่อนอย่าเข้าป้อมรอกูก่อนโอ้โหชีวิต
ไปละเฮ้ย
ชีวิตแค่โดน
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มแรงมือขี่สีตาย
มึงใช้อันตีใส่คลิปเนี่ยนะโอ้โหชีวิต
อะไรไม่ได้ใช้คลิป
เนี่ย
กูไม่ได้พูดถึงมึง
เอา
มันพูดถึงกูไอ้สัส
หวัดดีนาคอสหวัดดีนาคอสบักหานี่ลาดคิวกูอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยโง่เอ้ ย
ไล่เหี้ย
พัดหมวกมาก็ได้
อืมอืม
โอ้ชีวิตมันบุกถึงป้อมเลยว่ะ
นาคอสแม่งกูตีเอ้ย
โอ้โหเฟิร์ส
คาเคนแม่งโคตรกูตีน
ไปเอามังกรต่อดีกว่า
เฮ้ยต้องใครต้องใครเอ้ยหนึ่งคุ้งแล้วค่ะเฮ้ย
ไป ไปกันเลย
เอาหาย
นี่ขึ้นมาตั้งแต่เริ่ม
โอ้โหแย่
ไป
แรกเลย
มาก
แล้วไปแล้ว
จังหวะนี้
งั้นลุยเลยนะเดี๋ยวจะคุ้มกันให้
อืม
เอาเอาดูเลือดมาไว้โอ้ไม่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 ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้ม
ไม่มีใครเนาะไม่มีใครเนาะไม่มีใครนะ รู้สึกว่าไม่มีใครแน่ๆเลยเอาฮิวดิ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยอย่าลุยเดียวอย่าลุยเดียว
ขอเกิบ
ไม่เอาเกือบ
อุ้ย
เกิบ
จะเอาทำไม
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวโดนบัตเตอร์ไฟฆ่าตาย
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
เรียนโหดจัง
ไปฟาร์มแป๊บ
อืมไอ้นี่ก็ลาดกูกูจะได้
มันมาแล้ว
กูได้
อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน
สวัสดีนาคอส
เอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีคลิปเอาหลอดสีแดงก่อน
นาคอสไปไหนนาคอสนาคอสไม่รอดดอกนาคอสซานิดต่อให้ลุมต่อให้ลุมเลยต่อให้ลุม
ตัด เราลุมลุมลุมเอาลุมมัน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 
สตันบักนาคอสก่อน สตันมันสตันมันต่อให้ลุมเลยต่อให้ลุม
ลุมมัน โอ้ยทำไมไม่ช่วยกูวะ
อุ้ย
มันจะตายหาแล้วเนาะโอ้ชีวิต
นาคอสมึงใส่ บอกว่า นาสวัสดี
เนี่ย
ไม่รอดไม่รอด
เด้อนาสวัส
คาเคนเนี่ยต้องเล่นเลือดกับตีแน่นอน
ไอสัตว์ไม่ไม่เห็นกูเฉยอ่ะ
สวัสดีนาสวัส
อุ้ยไม่หวังแพ้แน่เลยอ่ะ น่ากูจะเล่นบัตเตอร์ไฟว่ะ เป็นกูเล่นแวน นิวซิ่ง
อ้าวแล้วได้การสัตว์
ยำเละ ตูมจะของถึงยำเละวาย อาจจะ
นาสวัส
โอ้โอ้มึงเข้ามามึงเข้ามาล่อมันเข้าป้อม
สตันแดก
ล่อเข้าป้อมล่อเข้าป้อม
อย่าเขาปลอมไง
ล่อเข้าป้อมมานี่มาดิมาดิมาดิ โอ้
โอ้โหเราแพ้แน่นอนวะ
เอาวัดดีนะสวัสดีไอ้วะ
เออ โอ้โดนน้ำซัดนัดเดียวแม่งหลับในเลย
อยากจบเกมเร็วๆไหม
ตบแม่งเลยเนาะ
เอ้ยจะจบแล้ว
จบเลย จบ จบ
มา
เกม
โอ้ย
ตบก็เลยจบเกมมันเป็นเกมที่ดีนะ จบไป
ไม่เป็นไรฮะเราคราวต่อไปเราเล่นตัวใหม่ฮะ
จบไวแล้วกัน มันอาเทียบไปแล้ว ยกสิงโตได้แก
อะไร นาคอสเล่นโคตรกากอะ
อะไร
ขอตายห่ามึงอะไรกลางตายหมด
แล้วได้ยิงที่หนึ่งเพราะการซื้อของเยอะกว่า
ไอ
อีหนึ่งอยู่ดีอะ
เห็นไหมมันรวมการซื้อของด้วยไอ้สัตว์ไม่บอกแล้วไม่เชื่อ
โอ้รู้แล้วทำไมมันตีโหด
ได้รถยากี่บาท
แล้วกูฝากมันทำไมวะขนาดมันเร็วกว่านะ
โอ้โหว่าแล้วทำไม ทำไม
โถ
ตีเยอะจัง บัตเตอร์ไฟ
หาน้องหยองน้องหน่อยพี่
โอ้วันนี้ไม่ไหวว่ะ
จะใครอยากเพิ่มผมใน อาร์ วี แล้วก็
เพิ่มมาได้
search ไปเลยเพชรสว่างนะครับผม
ไอ้สุด
ถ้าใครมี Facebook ผมแล้วก็
และคราวนี้ก็ part นี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับกับการ
จบอะไร
วี เอส แต่เราเสือกแพ้โอ้โหไม่กอดมาก
จบเลยล่ะอีกนัด
งั้น
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู
หนึ่ง
เอองั้นคราวนี้
เราจะมาเอาอีก
เล่นต่อดีไหม
เออ
เออ
มามาเล่นต่อครับเดี๋ยวผมสร้างเอง
นี่กูเออ
คราวนี้ผมขออยู่ทีมสีฟ้า
เอาได้ แล้วแต่ แต่ตามใจ
ก็ไปทำอะไรเรื่องๆก่อนอย่างเช่นไปดูฮีโร่กันครับ
เอาไม่ไม่เชิญเหรอ
เอา
เปิดไป
ไงว่ามึงสร้างไง
ก็สร้างเนี่ย
ก่อน
ครับ อืม ไม่รู้
เงียบ
กินแล้วดิครับ
กินปิ้งไก่ครับ
ปิ้งไก่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้ง
ถึงกลับมาอีกฉากที่สองนั่นก็คือฉากวีเอสอันต่อไป
อ่าเดี๋ยวผมเล่นเองนะครับนะ
แต่
อ่ามึงลองดูนาคอส
เดี๋ยวผมเล่นนักการเองนะครับเด้อ
นาคอสจะเล่นเป็นยังไง
ตอนนี้นาคอสมาเล่นใหม่ฮะ
แล้วโหดกว่านี่เทียบเทียบตกตะตกตะลึงเลย
โอ้ย
ตอนนี้เออคุณเพชรจะสามารถสตันให้ผมได้
กูบอก บอก บอกให้เปลี่ยนตัว
อะไรนะนั้นดี
ไม่เปลี่ยนนะ
ให้เปลี่ยนตัว
เดี๋ยวผมอยากอยาก
ให้เปลี่ยนตัวจากขาเคนออก
ไม่อยากไม่อยากเลย
ห้ามใช้ตัวเดิมโว้
ไม่อยากเปลี่ยนหรอกมีอะไร
เขาก็บอกอยู่
ตั้งกดตอนไหนยังไม่ได้ยิน
เจ้ามีอะไรหรือข้าไม่อยากเปลี่ยน
ฮะ
ว่าเจ้าเปลี่ยนเป็นยังไง
เออ
<laughs>
เราจะฟาร์มก่อนแล้วอันดับแรกยังไง
มา
อืม
มาเราเกิดละ
ฟาร์มดอก
อุ้ยเอ้ยไอหาใครเกิดไปคลิป
ได้
จะไปลุยหน้าให้ ถามก่อนว่าฟาร์มหรือไม่ไม่ฟาร์ม
ฟาร์มสิ
ถ้าไม่ฟาร์มก็ช่วยหน่อย
เราไปไล่ตืบแก้แค้นให้คาเคนปะ
ใช่สัตว์แม่งเลือดโคตรเยอะ
รายการรายการ
ถ้าจะไปฟาร์มก็รีบไปฟาร์มแล้วก็รีบมาช่วยกัน
โอ้ยกูรีบไปฟาร์มดีกว่า
ไปฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์ม
แฮชุนเจียน
วันนี้
เจอแล้วหนึ่งตัว มานี่มานี่
วิ่งวิ่งวิ่งอย่างด่วนวิ่งอย่างด่วน เดี๋ยวไปเจอคาเคนก่อน เฮ้ยคาเคนมาเนี่ย เจอฉันหน่อยไหม
ไม่
นาว
นะบักนาวเออ มันมาแต่ไซกับโบหู
กูปัดมึงเข้าป้อมไปแหละ
นี่โดนไปอุ้ย
กูแสบนะมึง อีเดี๋ยวมึงแสบ
เข้ามาดิแสบ
ไอ้ก้นหักเลย
เฮ้ยมันมานาคอสมาเว้ย
สวัสดี สวัสดี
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 สวัสดีโอ้โอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
my god โอ้ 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 my god ตาย จังหวะนี้
สวัสดี
ออกดาบก่อน
ตาย
อุ้ยนะอุ้ย
นาคอนลื่นจัด
อุ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้ดิ
ไหนอ่ะ ใครอานาคอนอ่ะ
เอาไม่ได้เล่นเอง
ใครใครใช้นาคอนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ กูเอง
รู้เพียงแค่ว่า
เฟิร์สเอ้ยคิมเวอร์
เรา
แต่ที่
แล้วมึง
เอง
แน่ๆมาฟาร์มตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวไปฟาร์มมังกรช่วย
เออมาช่วยเหรอรายการแล้วกันนะ
เออ
ขมอนเบเบ
เออเดี๋ยวกูพามึงไปลงเลยนะมึงนะ
พี่เองก็ได้
แม่งแต่ละคน
อืม
อาโมนีเดี๋ยวกูพามึงไปลงเลย
มา
ไม่กูไม่อยากไปลงอ่ะอยากไปลงรถ
กันป้อมก่อน
ฮะเดี๋ยวกูเอาไปปล่อยไว้ตรงนั้นไหมเอาไหม
ลง ตามมาไม่ทันหรอก
ไปไกลๆเลยไป
เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันโอ้ยไอ้ลูกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกิอะไรวะ
หวัดดี
โอเค
ยูกิ
วันนี้กำลังเล่นลูกิอะจ๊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 ะ
ไม่ใช่ นี่สวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดีทำไรหรือกดผิดเฉยๆไว้ปักฟักเกอร์สกิลว่าวไป
หวัดดี
เฮ้ยอย่าไปลุยเดียวออกมา
ฉันนั้นว่าไป
อุ้ย
อย่าเขาอย่า
เอาเอาโดนโดนโดนมาเข้าป้อมเฉย
สวัสดีโลกิสวัสดีโลกิโลกิ
โลกิออกมาโอ้โหโอ้โห
โลกิไม่ไหวหรอกโลกิลาก่อน
อ่า
โอ้บอยออกมา
ลาโลกให้ข้าเถิด
ติดสตันครับผม
โลกีลาโลกไปแล้วครับพี่น้อง
อุ้ย โลกีลาโลกไปแล้วครับ
โอ้โหพูดบาปกูจังเลยอ่ะ
เจอนาคอสไปแล้ว
ไม่อยู่ในโลกนี้แล้วสิ
ตบตบคลิปตบคลิปดันนี่อันติมาแล้ว
สวัสดีน้องสวัสดีหำ
อ่ะ
เข้าไปสิ
ดูอยู่
อุ้ยไปฟาร์มดีกว่า
รีบฆ่าชีพดีกว่า
ให้ป้อมมันแตกเร็วๆ
หันกลับไป
เออมึงหยุดนะ
หันกลับไปโนอย่าได้ช้า
เฮ้ย
เออนั่นนี่กูว่าจะปล้นไก่เธอกลัวใช่ไหม
สวัสดีจ้า ไม่
ไอ้ โอ้ยลูกิทำอีกอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
เป็นยูกิ
สวัสดีนะเพื่อนทำอะไรอยู่
สู้ตดฉันไม่ได้ปูด
ฮะตดมึง
ตรวจบ้านมึงสิไอ้บ้า
มันเหม็นเปล่า
บุน ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์สตันมันไปเอาไม่โดนไม่โดน
สตันเหรอฮะไปก่อนนะ โทษทีนะควันเล่นเป็นอ่ะนะ
ไปเอาหิวข้างบนดิ
กูไม่มีอะไรจะพูดเลยไอ้สัส
ไปก่อนนะไอ้น้อง
ไอ้น้องไอ้น้อง
ไม่ไป
วาร์ปมา
พอดีว่ากูเล่นเป็น
โอ้โห ขาขึ้นมาจากไหนไม่รู้
หาเขียนใช้ยา
เฮ้ยเข้าป้อมเข้าป้อมมันไม่กล้าเข้าป้อมหรอก
ฟิวทำไมจะไม่กล้าล่ะเนาะ
ทำไมจะไม่กล้า
เล่นเป็นหรือเปล่า
คิดไหม
เออ
โดนป้อมอืม
แต่ไม่ตายนะครับ
กูติดสโลว์เฮ้ย
ปัง
อิสโลลิงเนี่ย
สโลลิงกิ้งหูหมู
ไอคิมเวอร์ไม่โคตรขี้โกงว่ะ
ยังไงวะ
แปลงร่างคาเคนวะ
เขาบอกให้เปลี่ยนตัวว่ะ
เออแล้วเปลี่ยนเลย
ยำเละ
อุ้ยฐานแตก สัตว์
ว้ายกูไปแล้วไปอยู่แล้วบูนกูตดเร็วกว่า
หวัดดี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 สบายดีบ่
ไม่
บอสบายดีเลย นอนไข่อยู่เฮียน
หวัดดีอเลสเตอร์อเลสเตอร์หวัดดี
ตูม สตันไป
ทีนะที่ไม่ตายหรอกอเลสเตอร์เอ้ย
อู้อย่าหนีดิโอป๊อตนี่หว่า
กระป๊อตนั่นนี่หว่า
เอ้ย
ได้เพชรมาแล้วได้เพชรแล้ว
บุญ
กูไม่ได้หนีเว้ยกูไม่หนีเว้ยเออเออดูเลือดกูบ้าง
ยำเละ ตูมเอาโดดใส่ใครวะเฮ้ยโดดใส่กำแพง
เฮ้ยสวัสดีค่ะเฮียน
เฮ้ย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าตามเข้ามา
อย่าทำอะไรเพื่อนกู
จริงกูทำอย่างนี้นะเพชร
โอ้ยเรากลับมาป้อมเรากลับมาป้อม
อย่าอย่า
ทำอย่างนี้
อย่าอย่า
เออ
อย่า
อย่าให้กูทำอย่างนี้อ่ะแก
โอ้ยโดนน้ำซัด โดนน้ำซัดตายเลย นี่ไงกูเล่นแวนแล้วเว้ย
กูไม่ใช่หัวเทียนนะน้องนะ
เล่นแวนนี่ไม่เหลือแล้วเว้ย
แล้วแต่มึงเลยเล่นต่อให้เลยต่อให้เลย
เอ อ เอาจริงเหรอ
ต่อให้เลย
แล้วแต่นะ
ต่อให้เล่นแวนเลย
แล้วแต่นะ
เออ
แล้วแต่นะ
เออเฮ้ยแต่ว่ากูใช้ตัวเก่าได้
ตายมาว่ากันนะ เด้อแล้วแต่
เออ
ตูม
ต้องมาบอกหรอกข้า
ว้ายว้าโดนโดนโดนสตันไป นี่เอาดิไปแดก
อืม
สิไปใส่เจ้าสิไปใส่
ไม่เคยเห็นหรอกมึง
บนรู้ไว้ นาคอสมาแต่ใส่กับบ่หู
ตายเนี่ยมึง มึงตายเนี่ยมึงโดดหนีเฉย
สู้ตดกล้าไม่ได้หรอกปูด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 
แกจอก
ตาม
บอกเอ้ย
งะคีบจะตายหมดแล้ว
นี่รีบตายหมดกระชังสิ
บุญขี่มอเตอร์ไซค์ไปแววไปแววเออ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 เจ็บเจ็บโอ้ตายอ่อยซอย
สวัสดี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  สวัสดีวิ่งหนีแป๊บ
ไม่ตัวตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
เพื่อโดนสตัน หาย ไปไหนแล้วเว้ย
ยิ่งเป็นตัวเหี้ยเลย
เว้ยสวัสดี สวัสดีหมูหมูแทงให้เนี่ยพาเพี้ยนแทงให้หน่อยบอกหำ
อ้าวจะตายแล้ว
ไม่ใช่ขาขึ้นหรอก
เขาป้อมไปฮิวดิ
ค่ะ
เออ ให้เปิดให้เลยไหม
ใส่ ไข่ใส่ไข่ไว้
ไม่ต้องเปิดออกมา
ไม่ใส่ไข่ไว้
สวัสดีค่ะแม่งเข้ามาในนี้แล้ววิ่งเร็วเลย
บุ้ม ดิวตีคลิปตีคลิป
ไม่เห็นใช่ไหม
โอ้
มันซ่อนในพุ่มไม้แน่เลย
สัตว์กูอัดได้สิบแปดนาทีละ
เออสิบแปดสิบแปดกูได้สิบหกเว้ยรู้จะบันทึกได้ไงวะเฮ้ย มันไม่เกินสิบห้านี่หว่าแต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยลุยตูดมันเดี๋ยวค่อยลุยตูดมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวตูดไปเปิดอะไรให้
เราจะใส่ตูดมันไง
เสียงเสียงโคตรเดียว
อ้าว ช่วยด้วยคลิปตีกู
โอ้คลิปตีมึงลดเป็นหลอดเลยเหรอ
อ่ะ
<laughs>
เจ้าจะคลิปตีมึง
โอ้โหคลิปตีกูลดครึ่งเดียว
นั้นหายไปไหนแล้ววะ
โอ้ทำไมไปตีมึงนั่นไงเจอ
อยู่ไหนน้อง
อยู่เน่อยู่เน่
โป้ง What the fuck and quiet อีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ตายเรียบร้อยอีหาง
ป๊อป ป๊อปป๊อป ตามที่ยังบ่มี
เฮ้ยมันติดเอียงหนอโอ้ยวัดแล้ววัดแล้ว รู้เลยมันติดอะไร
วัดดี วัดดีวัดดีนายวัดดีวัดดี
เปิดให้เลยเปิดให้เลย
โอ้โห
อีกล้าเปิดเข้าป้อม
บอกแล้วอย่าให้พี่เล่นนาคอสนะน้องนะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาช่วยฉันไม่ต้องห่วงพี่จับนาคอ
แง่ผมเล่นแวนนะพี่นะ
เออแล้วแต่
แล้วแต่นะพี่นะ
อะไรแวนอ่ะ
แป๊บนึงนะ
โอ้โหป้อมกำลังถูกทำลาย
ขอไปฟาร์ม ตัวใหญ่ๆสักหน่อยน่าจะกำลัง
ไปช่วยหน่อยดิ
ยำเละ ตูมเจะของเละตายก่อน
ไม่พี่เล่นนาคอสน้องบอกเลยโคตรเจ็บ
บุญ
นี่ ขาเขียนจะตีพันหนึ่งตายหาย โอ้โหเลือด
สวัสดีค่ะ หนูคือเกย์นะคะ
รู้ละขาเทียมมันต้องออกแบบไหน เลือดเต็ม
ได้ข่าวว่าแทงใช่ป่ะ
เลือดเต็มหัวแล้ว
สวัสดีทำอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน
ตีเกือบจะหนึ่งพันเลย
เราต้องทำอย่างนี้นะ เราต้องทำอย่างนี้นะเราต้องทำอย่างนี้เพื่อน
ว้าว
โอ้โหไม่ต้องแปลงร่างอย่างเดียว
มีอะไรจะบอก ตาม ตามติดชีวิตคนเกียง
ตาม
โอ้โหเล่นโคตรโหดอะ คือแม่ง นี่กูอยู่ทีมหาไม่เข้าขากันดีเลยว่ะ บอกมึงอย่าเล่น ดู
เอ๊ะกูมาแล้วสายมา
ตูม
มา
ตูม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 อ่าโดนยำเละ
มาสิเอามาสิมาสิ มาสิมาสิ
เอือสตัน เอือ
เลือดเกือบกูตายแล้วไหม
เออป้อมแตกได้ไงวะเนี่ย
กูซัดไปทีหนึ่งอ่ะ
ซัดไปทีขี้เตะ
แค่ซัดไปทีเดียวเนี่ยนะ
เรียกอย่างหนึ่งกูตีหนึ่งพัน
โอ้แหละ มึงเราไม่มีคลิปแล้วมึงเดินเข้าป้อมดูมั้ยล่ะ
เอาไปละ
ใช้ตัวอื่นเนาะ
ก็เช่นเคยครับ
โอ้ยไอ้กาก
แพ้อีกเช่นเคย ใช่ไหมล่ะ
ชิบป่วยอย่างเช่นเคย
ก็แพ้อย่างเช่นเคย
โอ้ เอาเดิมอย่างเช่นเคย
เหมือนเดิมร้อย เจอนาคอนเข้าไป
มึงรู้ไหมมึงโดนคาเค้นโอ้โห
มีเงือบเลย
ตบระยำเละ
กูนี่เล่นสมันเลย
เฮ้ย ก็มึงไม่เปลี่ยนตัวนี่สัตว์
เปลี่ยนรถเอาเปลี่ยนเลย
เอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้กูเล่นตัวอื่นก็ได้
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนได้เดี๋ยวพวกพี่ออกให้นะน้องนะ
ไม่จบคลิปแล้วเฮ้ย
แต่นี่พี่หนึ่งใช้ตัวอะไร
จะจบคลิปแล้วเฮ้ย
จบคลิป จบคลิป
จบเลยชายมึงว่ะ
บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด